สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่นะคะ EP ที่ 79 นะคะ กับ topic ที่ว่าอัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อเราในตอนนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อเราในตอนนี้นะ ก่อนที่จะไปเลือกกันนะคะ ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ @131pprpl นะคะ แล้วก็เราได้จัดทำไพ่ Oracle นะคะ ชุดส่องทางสว่างใจนะคะ เป็นชุดนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นข้อความดีๆนะคะ สามารถเปิดให้กำลังใจ เปิดแบบเป็นข้อคิดในแต่ละวันได้เลยนะคะ อันนี้ทำด้วยกระดาษ 350 แกรมนะคะจำนวน 40 ใบต่อ 1 สำรับนะคะ ขนาด 7x12 เซนเนาะ ขนาดมาตรฐานของไพ่แทรอตนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยสำรับละ 500 บาทนะคะ มีคู่มือให้นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 5 สำรับนะ โอเค มาดูกันค่ะ มาเลือกกันเลยนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธิถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็มาเลือกกันค่ะ กองที่ 1 Feeling Good กองที่ 2 Life Be the Best Version of You และกองที่ 3 Stay Happy ไปดูกันจ้า สวัสดีเพื่อนๆกองที่ 1 นะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้ Feeling Good น้องชิบะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งก่อนนะคะ หรือของเขาก็ได้เนาะ เอาเป็นคนที่เกี่ยวข้องละกันนะคะ ใบที่ 1 Mercury วันพุธนะคะ ใบที่ 2 Scorpio ราศีพิจิกนะคะ ใบที่ 3 Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ใบที่ 4 Moon วันจันทร์ และใบที่ 5 จูปิเตอร์วันพฤหัสนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ มีวันพุธ ราศีพิจิก มีนกรกฎพิจิก วันจันทร์ และวันพฤหัสนะคะ วันที่ 15 วันที่ 8 18 28 วันที่ 4 14 24 นะคะ แล้วก็วันที่ 14 นะคะ 18 โอเค พูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างขอ3ใบนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างชาวกองหนึ่ง ใบที่ 1 Queen of Swords นะคะ ใบที่ 2 Four of Swords นะคะ ใบที่ 3 Four of Wands นะคะ โอเค ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบเนาะ Queen of Swords นะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆเป็นคนที่รู้สึกเหมือนมีอำนาจนะ ชอบควบคุม ชอบแบบ ทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างใจต้องการ แล้วบางทีบางคนขี้บ่นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามนะ ตั้งดาบตั้งกำแพงแล้วบ่นก่อนเลยนะคะ ใบที่ 2 มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ แล้วเพื่อนๆอยากจะเป็นน้องคนนี้ค่ะ อยากจะหลับอยู่นิ่งๆนะ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ ใบที่ 3 ค่ะ สี่ไม้นะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ บางคนคิดเรื่องของการวางแผนอนาคตการแต่งงานนะคะ ทีนี้ขอดู ความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ไม่สิ ลักษณะของเขาดีกว่า บอกลักษณะของเขานิดนึง 3 ใบนะคะ ลักษณะของเขา 3 ใบ Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญ The Star แล้วก็ True Love ว้าว <laughs> โอเค เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมถุน เป็นชาวราศีกุมได้นะคะ แล้วก็ มีลักษณะคือ Knight of Coins เนี่ย เขาชอบในเรื่องของการลงทุน บางคนทำงานในเรื่องของการธนาคาร การลงทุน การคลังต่างๆนะคะ แล้วก็มีช่องทางลงทุนเสมอเลย เล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย เล่นคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ The Star เขาเป็นคนหน้าตาดี เป็นชาวราศีกุม แล้วก็อาจจะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นแบบ คนมีชื่อเสียงได้นะคะ และใบที่ 3 ค่ะ เขาคนนี้เนี่ยเป็น True Love นะ เป็นรักแท้ของคุณหรือเป็นชาวราศีเมถุนได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างความรักกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นแบบคนนี้มีชื่อเสียง คุณอาจจะต้องเลือก ความรักกับความมีส่วนตัวหรืออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้ ขออัปเดตความรู้สึกของคุณกับเขาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Romance Angel กัน ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ 5 ใบนะคะ ใบแรก Page of Swords นะคะ ใบที่ 2 The Fool ใบที่ 3 Eight of Wands นะคะ ใบที่ 4 Wheel of Fortune และใบที่ 5 ใบที่ 5 คือ Four of Coins นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้ แล้วก็ดื้อไม่ค่อยฟังเขาอะเอาแต่ใจตัวเองบ้างในบางครั้ง แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนมีแผนอะไรในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดมากคิดกังวลด้วยนะคะ ชอบสงสัยนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ The Fool นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่สดใสมีพลังบวกนะคะ นิสัยเหมือนเด็กๆ แล้วก็ไม่กลัวอะไร อาจจะชอบผจญภัยชอบท่องเที่ยวตามป่าเขาตั้งแคมป์นะคะ ใบที่ 3 ค่ะได้ไพ่8ไม้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเขาจะแบบ มีแผนหรือมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่จะเดินทางมาเจอก็ได้นะคะ ต้องติดต่อสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์นะคะ Wheel of Fortune นะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นโชคชะตาที่นำพาให้เขามาเจอเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเขานะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ เขารู้สึกหวงคุณนะคะ 4 เหรียญเนาะ รู้สึกหวงคุณมากๆ ไม่อยากให้คุณไปเจอใครหรือว่ามีใครคนอื่นนะคะ ได้ประมาณนี้สำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ ส่องดูสิคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นไงคะ ช่วงนี้นะคะ Pay attention to the red flag นะคะ มีสัญญาณเตือนบางอย่างหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองระแวงนะคะ ใบที่ 2 past life relationship คนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตที่กลับมาเจอกัน หรือว่าเป็นคู่รักในอดีตชาตินะคะ ใบที่ 3 Let go of control issue เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยปล่อยวางเนาะ ปล่อยให้มันเป็นไปอย่าไปกะเกณฑ์กำหนดอะไรเลยกับความสัมพันธ์นะคะ ใบที่ 4 ค่ะ ได้ไพ่ Getting to know each other พูดคุยกันดีๆนะคะ ทำความรู้จักกันเพิ่มขึ้น เปิดเผยความลับความรู้สึกให้กันและกันนะคะ ใบที่ 5 สุดท้ายได้ไพ่ Flirt นะคะ คือไพ่ของการแบบว่ามีช่วงเวลาโรแมนติกร่วมกันนะคะก็อันนี้เป็นไพ่คำแนะนำต่างๆ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ประมาณนี้สำหรับชาวกองหนึ่งค่ะ ขอไพ่ส่องทางสว่างใจให้ชาวกองหนึ่งหนึ่งใบนะคะ มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย โอเค เอาใบนี้ เขาบอกว่าอย่าเสียเวลากับพลังลบ เช่นนั่งนินทาคิดลบนะ ตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะระแวงเขามากไปนะคะ คิดลบกับเขามากไป ไพ่บอกว่าให้ปล่อยวางบ้าง อย่าไปเสียเวลานะคะ กับการคิดลบนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองหนึ่งนะคะ รักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้ Life Be the Best Version of You นะคะ วันนี้เราอยู่กับ topic ที่ว่าอัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อเราตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของเพื่อนๆหรือของเขาก็ได้นะคะ ของเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ไฟธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ Cancer ราศีกรกฎนะคะ Pisces ราศีมีนนะคะ จูปิเตอร์วันพฤหัสนะคะ และ Scorpio ราศีพิจิกค่ะ เมษสิงห์ธนู กรกฎ มีน วันพฤหัส พิจิกนะคะ วันที่ 23 นะคะ วันที่ 10 วันที่ 4 14 24 นะคะ 12 18 นะคะ แล้วก็ 8 18 28 นะคะ ประมาณนี้ ขอดูพลังงานของเพื่อนชาวกองสองนะคะ ชาวกองสองช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างคะ เหมือนจะอยากออกนะ <laughs> เยอะไปแล้วลูก โอเค ใบที่ 1 King of Swords นะคะ ใบที่ 2 Ace of Swords ใบที่ 3 Knight of Cups โอเค ชาวกองสองช่วงนี้เนี่ย ใบแรกเลยนะ King of Swords นะ ความเด็ดขาดนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้าง ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวชัดเจนเนาะ เพราะว่ามาคู่กับ1ดาบพอดีนะคะ ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่อาจจะเพิ่งได้รับการตัดสินใจนะคะ ให้เดินหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใบที่ 3 คือไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ตัวคุณเองมีความสามารถในการพูดคุยเจรจาเป็นนักการทูตนะคะ บางคนอาจจะฟิลเจ้าชู้นะ ไปเรื่อยก่อนก็ได้ช่วงนี้นะคะ คารมดีนะคะ ที่ ขอดูลักษณะเขาค่ะ ลักษณะเขาที่คุณถามถึง ขอดูลักษณะเขาที่คุณถามถึง 3 ใบนะคะ ลักษณะเขาที่คุณถามถึง ใบที่ 1 Ace of Wands นะคะ ใบที่ 2 The Hermit นะคะ ใบที่ 3 The Tower <laughs> ลักษณะเขาที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ ใบแรกคือเขามักจะมีความคิดสร้างสรรค์เสมอนะคะ บางคนเป็นศิลปิน เป็นเจ้าโปรเจกต์นะคะ ชอบคิดงาน คิดอะไรใหม่ๆนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ The Hermit นะคะ The Hermit เป็นคนที่มีความรู้นะคะ ในระดับสูงเลยนะ ชอบศึกษาหาความรู้ บางคนจบปริญญาโท ปริญญาเอก เป็นชาวราศีกัน เป็นคนที่ค่อนข้าง introvert ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะ ใบที่ 3 ได้ไพ่ The Tower นะ แต่ชีวิตเขาเนี่ย เหมือนจะเป็นเจ้าโปรเจกต์นะ แต่แบบว่า เหมือนคิดอะไรหรือทำอะไรอะทำไปได้สักพักก็แบบพังอะมันไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะคะ คนนี้ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ขอดูเลยจ้ะ อัปเดตความรู้สึกเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ 5 ใบ อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ ขอ 5 ใบนะคะ ของเพื่อนชาวกอง 3 นะคะ ใบที่ 1 Four of Wands นะคะ ใบที่ 2 Wheel of Fortune นะคะ ใบที่ 3 Eight of Coins นะคะ ใบที่ 4 Knight of Wands นะคะ ใบที่ 5 Temperance โอ้ดีมากๆพลังงานนะคะ โอเค ใบแรกเลย 4 ไม้นะคะ เขาคิดเรื่องของการวางแผนอนาคต บางคนอยากจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ เขากำลังวางแผนอยู่นะคะ แล้วเขาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอยู่นะคะ ใบที่ 2 ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ เขาคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขาที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขานะคะ เป็นคนที่โชคชะตานำพามาให้เจอกันแล้วนะคะ ใบที่ 3 เขาทำงานอย่างหนักค่ะ ทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้จากหลายช่องทางมากๆ เพื่อจะได้มาแต่งงานกับคุณ ได้มาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ใบที่ 4 ค่ะ ได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ เนี่ยเขาเองแบบว่ามุ่งหางานเลยนะ คือเวลาใครเรียกไปทำงานอะไรเขาพร้อมทำเลย เขาพร้อมลุยเลยนะคะ และใบสุดท้าย Temperance เขาพยายาม balance ความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในความสมดุล อยู่ในความสบายใจของกันและกัน แล้วก็อยู่ในการ take care ดูแล แล้วก็ handle ให้มันไปได้ตลอดจนกว่าจะถึงวันที่เขาพร้อมอะค่ะ ประมาณนี้นะ เยี่ยมมากพลังงานนะคะ ขอดูหน่อยสิไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอ 5 ใบนะคะ ขอ 5 ใบค่ะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ของชาวกลุ่ม 2 นะคะ โอเค ใบที่ 1 ค่ะ Children นะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าไหม หรือมีเด็กเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ บางคนมีเด็กเป็นแม่สื่อนะคะ ใบที่ 2 Express your love นะคะ เขาบอกว่าให้แสดงความรักนะ บอกไปเลยนะคะ อย่าเก็บไว้ Honeymoon นะ เขาเสนอว่าให้คุณกับเขาเนี่ย ควรจะไปแบบพักร้อนฮันนีมูนกันนะ ช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ Love yourself first นะคะ การที่คุณได้เจอเขาเนี่ย เหมือนมันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่ารักตัวเอง แล้วก็ self respect ก็คือเคารพตัวเอง เคารพการตัดสินใจของตัวเอง เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วใบสุดท้ายค่ะ romantic feeling นะคะ เป็นการที่ มีความโรแมนติกซึ่งกันและกัน ใบสุดท้ายแล้วทุกคนขอให้กับเสียงนาฬิกานะคะ ขี้เกียจอัดใหม่แล้ว โอเคมาค่ะ ได้ไพ่เข้มแข็งนะ คนเก่งถ้าเศร้าอยู่ให้เวลา 2 วันนะคะ ชาวกอง 2 เข้มแข็งเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกอง3นะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Stay Happy นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูพลังงานก่อนนะ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่ว่าอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้นะคะ อ๋อไม่ใช่สิ ต้องดูท่าราศีวันเกิดก่อนดู เริ่มมึนแล้วนะทุกคน 5 ใบนะคะ ใบที่ 1 มูนวันจันทร์นะคะ ใบที่ 2 แอรีสราศีเมษนะคะ ใบที่ 3 ซาจิทาเรียสราศีธนูนะคะ ใบที่ 4 Saturn วันเสาร์นะคะ และใบที่ 5 Mercury วันพุธนะคะ มีวันจันทร์นะคะราศีเมษนะคะ ราศีธนูวันเสาร์แล้วก็วันพุธนะคะ วันที่ 14 วันที่ 1 11 21 31 นะคะ วันที่แป๊บนึงนะคะ ขอดูก่อน มันซ่อนอยู่นะ วันที่ 9 19 29 นะคะ วันที่ 15 นะคะ ประมาณนี้นะ เดือนก็จะมีเดือนเมษายน ธันวาคมนะคะ แค่ 2 เดือนที่ขึ้นมา โอเค ขอดูพลังงานของคุณเลยนะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ชาวกอง3ขอ3ใบนะคะ ช่วงนี้ชีวิตชาวกอง3เป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้ชีวิตชาวกอง3เป็นไงบ้างคะ ขอ3ใบ 6 เหรียญ King of Wands แล้วก็ Justice นะคะ โอเค ใบแรกชาวกอง3นะคะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองไปขอความช่วยเหลือเขาก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการให้และได้รับนะคะ ใบที่2ค่ะ King of Wands ค่ะ ความเป็นผู้นำนะคะ คุณน่าจะเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้างาน หรือว่าได้รับตำแหน่งอะไรเพิ่มเติมในความรับผิดชอบนะคะ ใบที่3 Justice นะคะ Justice คือไพ่ของชาวราศีตุลได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีคดีความอะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้ แล้วอยากจะหาความเที่ยงธรรม หาความยุติธรรมให้ตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ขอดูลักษณะของเขาคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะ หรือชีวิตของเขาคนนั้นช่วงนี้ก็ได้นะคะ 3 ใบนะคะ ขอดูลักษณะที่คุณถามถึง ไม่ใช่ ลักษณะของเขาที่คุณถามถึง หรือไม่ก็ชีวิตของเขาช่วงนี้ค่ะ ขอ3ใบใบที่1 7ถ้วย ใบที่2 The Star ใบที่3 3เหรียญนะคะ ช่วงนี้เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงินหรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วตัวเขาเองยังคิดฟุ้งสารตะอยู่เลยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ ใบที่2เขาเป็นชาวราศีกุมได้นะคะ The Star แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียงในแวดวงนะคะ อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างดูแลตัวเองดีในเรื่องของความสวยความงามอาจจะแบบสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่3 3เหรียญนะคะ ตัวเขาเองเพิ่งจะลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินกับใครบางคนนะคะ ต่อมามาดูสิคะว่าอัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ ขอ5ใบนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ The Chariot นะคะ The Magician นะคะ Two of Wands นะคะ เป็นคนไกลแน่นอนนะคะ Death นะคะ แล้วก็ Page of Coins นะคะ โอเค เราไม่รู้ว่าคุณกับเขาเป็นยังไงกันอยู่นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ เป็นคนไกลเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ หรือตัวคุณเองเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ แล้วเขามองว่าตัวคุณนะชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นคนที่แบบชอบเดินทางรักการเดินทาง เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ ครูพยาบาลทหารตำรวจอะไรเงี้ย ข้าราชการได้หมดเลยนะคะ ใจร้อนบ้างในบางทีนะ อันนี้ที่ตัวเขาคิดนะคะ ใบที่2 The Magician นะคะ คุณอาจจะเป็นคนมีความรู้รอบด้าน บางคนเป็นคุณครูนะคะ บางคนเป็นโหราศาสตร์ คือสามารถดูดวงได้ รู้เห็นอนาคตนะคะ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้นะคะ แล้วก็ใบที่3นะคะ 2ไม้ค่ะ คุณกับเขารู้สึกว่าอยู่ไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดต่างแดนนะคะ แล้วก็มันเป็นไปได้ยากจังเลยอะ นี่ในความคิดเขานะ เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากจังเลยเดทนะคะ เขารู้สึกว่า หรือว่ามันควรจบนะ ความรักครั้งนี้ เขากำลังพิจารณาอยู่ เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากด้วยระยะทางที่ห่างไม่พอนะคะ ฐานะทางสังคมแล้วก็การเงินของคุณกับเขามีความต่างกันด้วย อันนี้ที่เขาคิดนะ นะคะ ประมาณนี้ ขอดูไพ่ Romance Angel เลยค่ะ มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของชาวกอง3 อย่าเพิ่งโกรธกันนะ ชาวกอง3ดูแบบ ไม่ได้มีความแบบหวานอะไรเลยอะ <laughs> attraction นะคะ พยายาม ไม่น่าจะเป็นฝั่งคุณมากกว่าที่โดนเขาดึงดูดนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ very soon มันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ clear cut นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ใบที่ 3 you deserve love ไพ่บอกว่าคุณนะเป็นคนที่น่ารักมากนะ คุณสมควรจะได้รับความรักที่ดีนะคะ จากหน้าไพ่แล้วไพ่อาจจะอยากให้คุณ ออกมาเพื่อเจอคนที่ดีก็ได้นะ เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ใบที่ 4 ค่ะ engagement นะคะ engagement คือ อ้าว บางคนมั่นแล้วเหรอตอนนี้ ปะมีการมั่นหมายกันหรือยัง คอมเมนต์ได้นะคะ ใบที่ 4 สุดท้ายนะคะ forgiving and learning มันจะต้องมีการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกเยอะอะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ กับความสัมพันธ์เนาะ ขอดูไพ่ส่องทางสว่างใจของเราเองจ้ะ บอกอะไรชาวกอง 3 อุปสรรคมีไว้พิสูจน์ความพยายาม สู้ๆนะพวกคนขยัน แปลว่าความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคนะเนี่ย ความรักของชาวกอง 3 เนี่ย นะ ก็สู้ต่อไปนะคะทุกคน ขอให้เรียนรู้ให้อภัยแล้วก็พยายามไปด้วยกันนะคะ แล้วเราเชื่อว่ามันจะสำเร็จนะคะในอนาคตนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะ ชาวกองนี้นะคะ เหมือนเขายังลังเลอะมันอาจจะต้องพิสูจน์อะไรอีกเยอะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ